สวัสดี เอฟ ซี kaison Chanel ทุกท่านนะครับ วันนี้ kaison Chanel จะพามา เอฟ ซี มากินชาบูร้านอร่อยที่สุดในตลาดวังน้อยนะครับ ชาบูเสียบไม้ครับ ไม้ละสิบบาท สิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้นะครับ เจ้าเดียวเจ้าเก่าของตลาดวังน้อยนะครับ คุณพี่ขายมาไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดปีแล้วครับ ถือว่าเป็นเจ้าดั้งเดิมนะครับของตลาดวังน้อยนะครับ อร่อยจริงๆครับร้านนี้ น้ำจิ้มนี่เด็ด ซีฟู้ดนี่โหยิ่งกว่าอยู่ทะเลครับ กินแล้วนี่นึกถึงสภาพไปเที่ยวบางแสนเลยนะครับ ไม่มีบรรยากาศหน้าหนาวอย่างนี้ครับ ชาบูเสียบไม้ถือว่าเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะพ่อค้าบอกว่ากินแล้วไม่มีอ้วนครับ ชาบูนี่กินเช้ากลางวันเย็นก็ไม่อ้วนนะครับ ลูกค้าเยอะจริงครับร้านนี้ครับ ตั้งอยู่ล็อกที่ห้านะครับ นับจากถนนเข้ามานะครับนี่ครับ ก็จะเจอร้านเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับ แล้วก็ร้านชาบูครับ อร่อยเด็ดจริงๆครับ ร้านนี้ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาตลาดวังน้อยเมืองใหม่ก็อย่าลืมแวะมาชิมดูได้นะครับ โดยเฉพาะ kaison Channel นี่ครับ กินแทบทุกวันครับ เพราะว่ากินแล้วไม่อ้วนครับ นี่ครับ ลูกค้าจะมาเรื่อยๆครับ ร้านชาบูร้านนี้ครับ เด็ดจริงๆครับมาช้าหมดนะครับ ร้านนี้ วันวันหนึ่งขายเป็นพันไม้ครับ นี่ครับ เลือกไม้ได้ครับ แล้วก็ทางร้านจะลวกให้ฟรีครับ แถมผักแถมวุ้นเส้นครับ ใส่ถุงก็ได้ครับ ใส่ถ้วยก็ดีนะครับ แถมฟรีไม้ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเยอะจริงๆครับ นี่ครับเป็นพ่อค้าครับ มีแม่ค้าครับข้างๆก็จะเป็นร้านขนมฝักบัวครับ ขนมโบราณนะครับ ร้านนี้ก็ขายดีครับ หมดแล้วครับ เหลือห้าถาดนะครับ นี่ครับ ขายดีจริงครับ ชาบูครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ หรือท่านใดอยากจะโทรสั่งก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด สาม เจ็ด หก สาม เก้า นะครับ ร้านพี่เชนกนะครับ ครับฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ มากินแล้วก็อร่อยก็บอกต่อครับที่ตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะครับ สวัสดีครับ เราจะพา เอฟ ซี มาสัมภาษณ์แม่ค้านะครับ มีเทคนิคอะไรนะครับทำไมขายดิบขายดียังไงครับ นี่ครับแม่ค้าผู้หญิงครับพี่นกนะครับ ชาบูเสียบไม้นะครับขายวันละกี่ไม้นะครับคุณพี่ครับ
อะไรนะคะ
วันหนึ่งขายกี่ไม้นะครับ
พันไม้ค่ะ
วันละพันไม้นะครับคิดดูครับ เอฟ ซี ไม้ละสิบบาทนะครับ วันหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับโอ้โหสุดยอดจริงครับ นี่ครับพ่อค้าก็จะลวกครับ แถมฟรีทุกอย่างเลยใช่ไหมครับพ่อค้าครับ นี่ครับผักก็ มีเส้นมีผัก น้ำก็ลวกให้ฟรีน้ำจิ้มก็ให้ฟรีครับน้ำจิ้มมีกี่รสครับ
มั่วไปหมดสองค่ะ
คุณแม่ มีสองรสนะครับ
หลังจากนั้นผมไม่เอาแล้ว
มีอะไรบ้างนะครับ
ซีฟู้ดกับสุกี้ค่ะ
ซีฟู้ดกับสุกี้นะครับ อร่อยเด็ดจริงครับ นี่ครับพันไม้ตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึงห้าสิบไม้นะครับ เอฟ ซี ถ้ามาช้านี่หมดนะครับ ครับฝาก เอฟ ซี นะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับร้านชาบู เสียบไม้พี่นกนะครับที่ตลาดวังน้อยเมืองใหม่ครับ มาช้าหมดนะครับร้านนี้ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์กดบอกต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ